สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นมื้อนี้เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกในการมาแนะนำตัวเนาะค่ะ เป็น เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ เป็นคนบ้านๆเนาะค่ะ กลับมาฝึกเล่นมาฝึกเฮ็ดยูทูบเบอร์นี่ล่ะค่ะ เป็นคนอีสาน เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ ก็อยากมาแนะนำตัว อยากมาแนะนำตัวเอง เพราะว่าเริ่มต้นเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่งจะมาศึกษาเรียนรู้ในการเฮ็ดนะคะเนาะ ก็ได้ยินว่าเพิ่นสามารถสร้างรายได้เป็นยูทูบเบอร์นี่หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็มีแต่ไปติดตาม มีแต่ไปติดตามเรื่องราวของคนอื่น มีแต่ไปเบิ่งให้เพิ่นเนาะค่ะ ก็เจ้าของยังบ่ทันได้มีความสามารถสิมาเฮ็ดได้ ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มาแนะนำ มาแนะ มาแนะนำตัวเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เด้อค่ะเด้อ เป็นคนอีสานก็เว้าภาษาอีสานพื้นบ้านนี่ล่ะค่ะเนาะ มันจั่งเว้าคล่อง ถ้าเราสิเว้าภาษากลางก็ย้านเป็น ย้านมันตก <laughs> ย้านตกอีสานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าส่วนมากแล้วยูทูบเบอร์ที่เว้าอีสานนี่ก็มีหลายอยู่เนาะค่ะ ก็ขอเป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ภาษาอีสานเนาะค่ะ เพราะว่าเป็น มันเป็นภาษายอดฮิตนั่นล่ะค่ะ ภาษาอีสานนี่ ก็อยากมาแนะนำตัว อยากมาฝากช่องฝากให้เพื่อนๆนี่ลองเข้ามาเบิ่ง ลองเข้ามาติดตามลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็กำลังเรียนรู้ในการเฮ็ดการทำเนาะค่ะ บ่รู้ว่าสิไปในแนวใด แต่ว่าก็ในหัวข้อที่ที่มาเปิดช่องนี่ก็คือเรื่องทั่วๆไปเนาะค่ะ เรื่องอาชีพการทำมาหากินนี่ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวัน เพราะว่าเราก็เป็นชาวไร่ชาวนา เราบ่แม่นมืออาชีพที่สิเฮ็ดเรื่องอื่นได้เนาะค่ะ เราก็เฮ็ดได้ชีวิตประจำวันนี่ ถ่ายทอดชีวิตประจำวันของเรานี่เนาะค่ะเนาะ เป็นชาวไร่ชาวนา เป็นเกษตรกร เป็นจิตอาสา เป็นทุกอย่างอยู่ในชุมชนเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังเนาะ คลิปนี้ก็มาขอแนะนำตัวมาฝากช่องกับยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะที่เว้าติดๆขัดๆเพราะว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ กำลังเรียนรู้ในการเฮ็ดการทำเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่า ก็ได้แต่ศึกษาเนาะศึกษาแต่เราบ่ลงมือเฮ็ดมันก็เลยบ่ บ่ก้าวหน้าไปไสก็มาเฮ็ดแต่คลิป short เนาะค่ะเฮ็ด short เฮ็ด short ไว้นี่ก็ หลายคลิปอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้อัปโหลดวิดีโอลงจัก จักคลิปเนาะก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งเพิ่นบอกให้ เพิ่นให้บอกให้ว่าลองเฮ็ด วิดีโอลงช่องให้เราลองเบิ่งเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเนาะค่ะ มาเปิดค่าการมองเห็นมาเปิดช่องของตัวเองเนาะค่ะ กับช่องนั้นชื่อว่าช่อง พัฒนา แฟมิลี่ เนาะค่ะตัว ตัวดิฉันเองเนี่ยก็ ชื่อยายพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ก็ชื่อตามช่องเลยค่ะพัฒนา ชื่อชื่อช่องก็พัฒนา แฟมิลี่ เนาะค่ะเป็นคนกาฬสินธุ์เป็นคนอีสาน เป็นคนไทบ้านเป็นคนบ้านบ้าน และก็เป็นคน เป็นคนธรรมดานี่ล่ะค่ะบ่ได้มี เกียรติมียศอิหยังเป็นคนชาวไร่ชาวนาชาวบ้านเนาะค่ะก็ยังมาฝาก ช่องฝากเนื้อฝากตัวให้ รุ่นพี่ๆแนะนำ ในการเฮ็ดการทำเนาะค่ะก็ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนก็ต้องมีครั้งแรก ครั้งต่อไปก็ ก็สิพยายามปรับปรุงเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ลองเฮ็ดวิดีโอลองเบิ่งเนาะ เพื่อสิได้ยอดผู้ติดตามเพิ่นว่า ก็เลยลองมาเฮ็ดแต่ว่า คลิปต่อไปนี่ก็ ก็สิได้ถ่ายทอด ชีวิตประจำวันให้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นว่า เพิ่นสิให้ใช้ว่าจั่งใดเนาะเป็นยูทูบเบอร์นี่ ก็ยังใช้คำบ่ถูกอยู่เนาะค่ะ ก็มาแนะนำตัวนี่ล่ะค่ะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเพื่อนๆทั้งหลายก็ฝาก มาติดตามฝาก กดไลก์ บ่ทันได้มีหยังให้แชร์เนาะค่ะ <laughs> ก็บ่ทันได้มีหยังให้แชร์ก็ลองมา ฟังฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ลองมา โอ๊ยจักสิเว้าหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อที่ ที่บ่ได้เรื่องได้ราวบ่มีสาระอิหยังเลยก็ยัง ใหม่ๆอยู่เนาะค่ะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ก็คลิปนี้ก็ มาขอแนะนำตัวเองเนาะค่ะเป็นคนกาฬสินธุ์นี่ล่ะค่ะก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่ากฎเกณฑ์ของเพิ่นเพิ่นให้อัปโหลดจักนาทีเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาแนะนำตัวมาฝากช่องเนาะค่ะ ชื่อช่องพัฒนา แฟมิลี่ เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ มา ติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ก็สิเฮ็ดคลิป ต่อไปเรื่อยๆ มาฝากผลงาน ให้พี่ให้น้องชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็คลิปช็อตก็เฮ็ดไว้เรื่อยๆอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี่ก็ เพิ่นก็ทาง YouTube เพิ่นก็เร่งมาว่าให้มาอัปโหลดวิดีโอ เพื่อยืนยันช่องเนาะค่ะเนาะ ก็คลิปนี้ก็ มายืนยันตัวตนเนาะค่ะว่าเป็นช่องที่ ยังเปิดใช้งานอยู่เนาะค่ะ เปิดมาโดนแต่ว่าบ่มีกิจกรรมอิหยังในช่องเพิ่นก็เลยต้องเตือนมาว่าคุณไม่ได้ใช้งาน ช่อง YouTube คุณต้อง <laughs> เพิ่นก็บอกเฮามาดำเนินการว่าให้เฮามายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากช่องแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากช่องแหน่ช่องพัฒนา แฟมิลี่ เด้อค่ะเด้อ มีทั้งช่อง Facebook Facebook ก็มีเนาะค่ะเนาะ Facebook ก็พัฒนา ดอนสินพูนกับพัฒนาพาดูเนาะค่ะ ช่อง Facebook ก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ